แจกภรรยาแล้ว ซุนเจียนบัณฑิตหนุ่ม เจ้ายังยืนงงทำอะไรอยู่ แจกภรรยาแล้ว ถ้าไปช้าก็ไม่มีภรรยาให้เลือก แบบนั้นก็ต้องไปเป็นทหารแทน แจกภรรยา ตอนนี้แคว้นต้าฉียนของเรากำลังทำสงครามกับแคว้นต้าโจว เนื่องจากแนวหน้าสงครามกำลังตึงเครียด ทหารเสียหายอย่างหนัก ตามกฎหมาย ชายที่ยังไม่ได้แต่งงาน จำเป็นต้องเลือกจากหญิงที่ถูกจับมา เลือกหนึ่งคนมาเป็นภรรยา เพื่อสืบสกุลให้แคว้นต้าฉียนของเรา และเพิ่มจำนวนประชากร ออกมา ได้เลือกภรรยาจริงๆก็ดีเหมือนกัน นี่ ทำไมถึงหน้าตาแบบนี้ แบบนี้ จะเอากลับบ้านมาเป็นภรรยาได้ยังไง เอากลับบ้าน ยังต้องหาเสบียงให้เธออีก หน้าตาแบบนี้ ในยุคนี้ยังได้มาฟรีๆอีกเหรอ สวัสดิการนี้ดีเกินไปแล้ว ท่านขุนนาง ข้าต้องการคนนี้ คนนี้ผิวขาว ไพร่บังอาจนัก ยังกล้าหมายปองตัวข้าอีก สมควรตายจริง ฮ่าฮ่า ใครพูดอยู่ คนนี้ผิวขาวหน้าสวยขายาว ดูแล้วงดงาม ข้าจะเอาคนนี้ น่าเกลียดมากอย่าเข้ามา ฉันไปแล้ว ฉันคงไม่ได้ยิน เสียงในใจของสาวงามเหล่านี้ใช่ไหม ตรวจพบเจ้าของที่เหมาะสม ระบบความรู้สึกถูกผูกมัด โจวันเอ๋อมีค่าความรู้สึกต่อคุณเป็นศูนย์ ค่าความรู้สึกของกู้จือเจียน ค่าความรู้สึกของชูชิงเฉิงเป็นสอง ค่าความรู้สึกเพิ่มขึ้น สามารถรับรางวัลต่อเนื่องได้ ฉันได้รับระบบแล้ว อาวุธวิเศษที่ผู้เดินทางข้ามมิติต้องมี ราชสำนักจัดสวัสดิการให้พวกเจ้า พวกเจ้าต้องตอบแทนใช่ไหม สถานการณ์การรบด้านหน้าเข้มข้น พวกเจ้าทุกคนที่แต่งงาน ต้องส่งมอบข้าวเพิ่มอีกห้าสิบ ช่าง ฉันเองยังไม่อิ่มเลย จะไปหาข้าวมากมายขนาดนี้จากไหน ฉันก็ไม่เอาแล้ว ห้ามไปกันหมด ตามกฎหมาย ชายที่ยังไม่ได้แต่งงาน ต้องแต่งงานกับหญิงหนึ่งคน มิฉะนั้น จะถูกส่งไปเป็นทหารแนวหน้า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ เป็นทหารแนวหน้า นั่นคือทางตันสู่ความตาย ไม่มีภรรยาก็ต้องไปเป็นทหาร ใช่แล้ว จำกัดเวลาเท่ากับหนึ่งทูบ ตอนนี้เริ่มเลือกได้เลย คิดดูสิว่าฉันเป็นทายาทแม่ทัพ กลับต้องเหมือนหญิงในหอนางโลม ให้คนเลือกตามใจ ฉันเลือกนาง ไหล่กว้างเอวหนา ต้องทำงานเก่งแน่ ไปเถอะ ภรรยา เจ้า ผอมเหมือนกระดาษ ข้าไม่เอาเจ้า คนนี้ดีแข็งแรงพอ นี่เลือกภรรยา หรือเลือกพี่น้องกันแน่ แบบนี้จะกินลงเหรอ ชักช้าทำไม เจ้าสิมานี่ รีบเลือกเร็ว ทั้งสามคนนี้ก็ดีทั้งนั้น เลือกคนไหนถึงจะเหมาะดี ข้าคือเชื้อพระวงศ์ แม้ต้องตาย ก็จะไม่แต่งงาน กับชาวบ้านนอกแบบนี้ คนนี้กลับกลายเป็นองค์หญิงแห่งแคว้นต้าโจว คาดว่าทางการ คงไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของนาง ไม่เช่นนั้นคงไม่ถูกจับมาที่นี่ คนผู้นี้ดูซื่อสัตย์ดี หากแต่งงานกับเขา แล้วค่อยหาโอกาสแก้แค้น ก็คงไม่เลว คนนี้น่าจะถูกใส่ร้าย บุตรีแม่ทัพ มีฝีมือการต่อสู้ยอดเยี่ยม เลือกนางก็พอจะป้องกันตัวเองได้ ท่านเลือกข้าเลือกข้าเถอะ ชิงเฉิงจะตอบแทนบุญคุณของท่านแน่นอน บุญคุณอันยิ่งใหญ่ ช่างรุกหนักขนาดนี้ แต่งกับนาง คงจะสบายใจมากแน่ๆ ทำตัวลึกลับอะไรนักหนา ถ้ายังชักช้า จะลากเจ้าไปเกณฑ์ทหาร ได้ค่าเลือก เตือนแล้วนะ ทิ้งเป้าหมายที่มีความรู้สึกดีใดๆ เจ้าของร่างจะตายทันที ชาติที่แล้ว ข้าไม่กล้าหาแฟนเลย พอข้ามาที่นี่ แต่งงานน้อยกว่านี้ไม่ได้เลย ข้าจะเอาทั้งหมด อะไรนะ เจ้าจะเอาทั้งหมดเลยเหรอ นี่มันไม่รู้จักตายเลยนะ ไม่ใช่หรอกมั้ง ยังจะเอาอีกเหรอ ข้าไม่อยากเลือกเลย เขายังเลือกตั้งเยอะ เจ้าพาไปหมดเลย แล้วข้าจะเล่นอะไรตอนกลางคืน พวกเราถูกบังคับให้เลือกแค่คนเดียว หมอนี่เลือกทีเดียวสามคน ข้าดูว่าเขาจะเอาอาหารมาจากไหน ผู้หญิงสามคนนี้ผอมเหมือนกระดาษ ดูก็รู้เลยว่าทำงานอะไรไม่ได้เลย ซุนเจียนเตรียมอดตายได้เลย เกิดในยุคที่วุ่นวาย ได้พบผู้มีพระคุณ เป็นโชคดีของชิงเฉิง กลับเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เจ้าคนเจ้าชู้ เอาความเจ้าชู้มาสาธยายความชอบธรรม รอข้ากลับไปแคว้นต้าโจว แล้วดูว่าข้าจะจัดการเจ้าอย่างไร เจ้ายิงโสเกินไปแล้ว ดูเหมือนว่าฉันต้องสอนนายให้ดีๆ ไอ้หนุ่ม เดือนหน้าฉันจะมารับข้าวตามกำหนด ถ้านายเอาออกมาไม่ได้ ฉันจะทำตามกฎหมาย ตัดหัวมาของนาย ช่างมันกลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะ ไอ้หนุ่มนี่โชคดีจริงๆ พวกผู้หญิงนั่น พวกเรากลับบ้านกันเถอะ ซุนเจียน นายเลือกสามคนในคราวเดียว ร่างกายเล็กๆของนายจะรับไหวไหม ภรรยาสามคนของนาย ต้องส่งข้าวหนึ่งร้อยห้าสิบ จิน นายจ่ายไหวไหม อย่าให้ถึงตอนนั้น ทำให้ตระกูลซุนของเราลำบาก เขาชื่อซุนห้าว เป็นคนเลวเต็มตัว ก่อนหน้านี้เขานี่แหละ ขโมยเงินช่วยชีวิตของเจ้าของเดิมไป ทำให้เจ้าของเดิมป่วยตาย ตอนนี้ฉันครอบครองร่างนี้ ต้องทำให้สัตว์เดรัจฉานนี้ชดใช้ ฉันกำลังพูดกับนายอยู่นะ หูหนวกหรือไง นายกล้าผลักฉัน จัดการฆ่าคนไร้ค่านี่ให้ฉัน พวกนายอย่าทำอะไรบ้าๆ คนสวย ยังไม่ได้แต่งงานเลย ก็เริ่มห่วงใยแล้ว ฉันบอกนายเลยนะ คนที่นายจะแต่งงานด้วย เป็นแค่คนไร้ค่า ปกติแล้ว ต่อหน้าฉัน ไม่กล้าหายใจแรงแม้แต่นิดเดียว ฉันบอกให้เขามุดใต้ขาของฉัน เขาไม่กล้าพูดคำว่า ไม่ แม้แต่คำเดียว คาดเดา วันนี้ดูเหมือนว่า เพราะเห็นแก่หน้าของพวกเธอสามคน ถึงกล้าทำตัวแข็งกร้าวแบบนี้ ไร้ค่า กลิ้งมานี่ คุกเข่า อย่าหลบอยู่หลังผู้หญิงสิ ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้ เป็นคนไร้ความสามารถจริงๆ จะคู่ควรเป็นสามีของข้าได้อย่างไร ภรรยา ไม่เป็นไร มานี่ช่วยฉันหน่อย เมื่อกี้ท่านเจ้าหน้าที่ก็พูดแล้ว เพื่อสืบสกุลให้แคว้นต้าฉาน นั่นคือพระราชโองการขององค์จักรพรรดิ เจ้าคิดจะขัดพระราชโองการหรือ ข้า ท่าน จัดการเขา ข้าข้าข้านี้เจ้า หาเรื่องตาย กล้าขัดพระราชโองการ ข้าได้โดยไม่ต้องปราณี ข้าน้อยไม่กล้า ข้าน้อยแค่ล้อเล่นกับเขา คนที่รังแกคนอ่อนแอแต่กลัวคนแข็งแกร่ง รอให้ข้าได้รับรางวัลจากระบบก่อน คนแรกที่ข้าจะจัดการก็คือเจ้า เหล่าภรรยาของข้า กลับบ้านกับสามีเถอะ คนไร้ค่ากล้าดูถูกข้าต่อหน้าคนอื่น ดูสิว่าข้าจะจัดการเจ้าอย่างไร บ้านอาจจะดูโทรมไปหน่อย เหล่าภรรยาอย่ารังเกียจข้าเลย เงื่อนไขแบบนี้ในชาติที่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงการแต่งงานเลย แม้แต่มาเห็นยังต้องส่ายหัว หนูเข้ามายังต้องร้องให้กลับออกไป ไม่รังเกียจ ถ้าไม่ใช่เพราะท่านสามี ข้าคงถูกส่งไปเป็นหญิงบริการในกองทัพแล้ว ท่านสามีช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าจะอยู่กับท่านสามี ใช้ชีวิตอย่างดี ภรรยาคนนี้ดีจริงๆ ความรู้สึกดีๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนถึงขนาดนี้ ไม่ต้องถึงหนึ่งเดือน สามวันก็ต้องอดตาย มีอะไรให้ต้องรู้สึกขอบคุณ เจ้าทำให้ทุกอย่างติดลบไปหมดแล้ว ท่านสามีอย่าโกรธ ข้าบ่าวไม่ได้กินอะไรมาแล้วสามวัน ไม่ได้กินอาหารเลย ข้าเอาแต่พูด ข้าลืมต้อนรับพวกเจ้า มามา พวกเจ้ามานั่งตรงนี้ก่อน ข้าจะไปทำอาหารให้พวกเจ้า พี่สาวทั้งสอง ต่อไปนี้เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ข้าชื่อฉูชิงเฉิง บ้านข้าเดิมทีเป็นพ่อค้าในเมืองกูซู ถูกคนชั่วใส่ร้าย พ่อแม่เสียชีวิต ทรัพย์สินของครอบครัวก็ถูกยึดไป ถึงได้ตกอับมาถึงที่นี่ ต่อไปนี้ชิงเฉิง ยินดีที่จะอยู่กับพี่สาวทั้งสอง มาช่วยกันดูแลบ้านหลังนี้ให้ดี ข้าชื่อกู้จือเจี้ยน พอมีความรู้เรื่องหมัดมวยอยู่บ้าง หากชายคนนั้นกล้าบังคับเจ้าล่ะก็ ข้าจะลงมือเอง อย่าเพิ่งพูดเรื่องครอบครัวเดียวกันเลย หาวิธีไม่ให้ต้องอดตายก่อนดีกว่า ระบบ รีบมารับรางวัลเร็วเข้า ตรวจพบค่าความรู้สึกดีของชูชิงเฉิง ยี่สิบห้า สามารถเปิดการสุ่มรางวัลได้หนึ่งครั้ง ใกล้จะอดตายกันหมดแล้ว เสบียงอาหาร น้ำมันข้าว แป้ง เยอะขนาดนี้ เสบียงอาหารของข้าในตอนนี้ มากกว่าของทั้งหมู่บ้านรวมกันเสียอีก ท่านพี่ดูเหมือน ไม่ใช่คนที่พูดโอ้อวด ในเมื่อเขาบอกว่าจะหาอาหารให้พวกเรา เขาจะไม่ปล่อยให้พวกเราหิวแน่นอน ช่างไร้เดียงสาเขาจนถึงขนาดนี้ อย่างมากก็ออกไป ขุดรากหญ้ากับเปลือกไม้มาประทังความหิว ของแบบนั้น ข้าผู้สูงศักดิ์ ข้าไม่มีวันกินเด็ดขาด ตอนนี้ฮ่องเต้แห่งต้าฉินไร้คุณธรรม สงครามเกิดขึ้นบ่อยครั้ง แถมยังมีภัยธรรมชาติไม่หยุดหย่อน คนธรรมดาที่ไม่อดตาย ก็นับว่าโชคดีมากแล้ว ข้าเพิ่งได้ยินมาว่า เขาเป็นเพียงบัณฑิตยากจนคนหนึ่งเท่านั้น แบกก็ไม่ได้ยกก็ไม่ไหว ในยุคสมัยที่วุ่นวายเช่นนี้ จะมีที่ให้เราอยู่รอดได้อย่างไร พวกภรรยา อาหารมาแล้ว มา นี่คืออะไร หอมจังเลย เขายังมีเสบียงจริงๆ ด้วย บะหมี่เนื้อวัว ท่านสามี นี่มันอร่อยเกินไปแล้ว แม้แต่ในช่วงที่บ้านข้ารุ่งเรืองที่สุด ข้าก็ยังไม่เคยกินบะหมี่เนื้อที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน อร่อยใช่ไหม คนประจบ นั่นเพราะเจ้าไม่เคยเห็นโลกกว้าง ข้าถูกเลี้ยงดูมาอย่างหรูหราสุขสบายตั้งแต่เด็ก อาหารชั้นเลิศแบบไหนข้าก็เคยกินมาแล้วทั้งนั้น มาสิ ภรรยา ลองชิมดู ใครเป็นภรรยาเจ้ากัน ข้าคือองค์หญิงแห่งแคว้นต้าโจว จะยอมลดตัวมาอยู่กับชาวนาได้อย่างไร ตอนนี้ที่อยู่ที่นี่ ก็เป็นเพียงการจำใจเท่านั้น ความรู้สึกดีของผู้หญิงคนนี้ ช่างยากที่จะเพิ่มขึ้นจริงๆ แต่เมื่อยกระดับขึ้นมากลายเป็นบะหมี่เนื้อวัว จะมีรางวัลที่ดีกว่านี้หรือเปล่า องค์หญิงตัวน้อย มาดูกันว่าข้าจะค่อยๆ ทำลายความหยิ่งโสของเจ้าได้อย่างไร บะหมี่มีเขือเทศไข่ใส่เนื้อ ในนี้ มะเขือเทศ มีเนื้ออยู่ด้วย เขายากจนถึงขนาดนี้ คืนนี้ในอาหารของพวกเรามีเนื้อด้วย เขาเป็นคนที่สามารถฝากความหวังไว้ได้จริงๆ เขาไปเอาเนื้อมาจากไหนกัน ขอเพียงพวกเจ้า ใช้ชีวิตกับข้าอย่างดี ต่อไปนี้ทุกมื้อจะมีเนื้อให้กิน ของสิ่งนี้อร่อยขนาดนั้นจริงหรือ เป็นอย่างไรบ้าง หอมจริงๆ ข้าไม่เคยกินมาก่อนเลย ของที่อร่อยขนาดนี้ ที่แท้ก็เป็นคนตะกละนี่เอง ท่านสามี ตอนนี้ก็ยามหายแล้ว ควรเข้านอนได้แล้ว คืนนี้ข้าจะนอนบนเตียง ข้าจะปูที่นอนบนพื้น ท่านสามี เช่นนั้นข้า เช่นนั้นเจ้า ท่านสามี เช่นนั้นข้า จะนอนแล้ว เจ้าจะมาทำอะไร ข้าคาดว่าเจ้าคงหลายวันแล้ว ที่ไม่ได้กินอะไรเลย ข้าก็เลยเอาเสบียงมาให้เจ้า เจ้าจะใจดีขนาดนี้เชียวหรือ ที่นี่ไม่มีคนนอก ข้าก็จะไม่ปิดบังแล้ว ข้าจะใช้ถุงเสบียงนี้ เพื่อแลกกับการที่ข้าจะได้กับภรรยาที่หน้าอกใหญ่ของเจ้า ใช้คืนอันหวานชื่นด้วยกัน องค์หญิงสามแห่งแคว้นต้าโจว ใช้ข้าวสารขึ้นราครึ่งถุง ก็คิดจะใช้คืนอันหวานชื่นกับนาง เจ้าช่างฝันเฟื่องเสียจริง หัวเราะ เช่นนั้นเจ้าก็ต้องตกลงแล้วแน่ๆ ฉันก็รู้อยู่แล้ว เจ้าเกือบจะอดตายอยู่แล้วแน่ๆ ถุงเสบียงนี้ คือสิ่งที่จะช่วยชีวิตเจ้า ข้าวสารครึ่งถุง เพียงพอสำหรับครอบครัวสามคน กินได้ถึงหนึ่งเดือน เจ้ากับซุนเจียนเพิ่งรู้จักกันแค่วันเดียว ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าไม่ได้เหมือนน้องชิงเฉิง ที่ยอมรับเขาด้วยความเต็มใจ เขาจะเลือกอย่างไร ก็ไม่จำเป็นต้องพูดมาก ให้ข้าถูกคนแบบนั้นทำลายเกียรติ สู้ให้ข้าตายไปเสียยังดีกว่า ไม่ต้องขอบคุณข้า เจ้าวางใจเถอะ ข้าจะอ่อนโยนกับเจ้าแน่นอน คุณหนู ไปกับข้าเถอะ เจ้าอย่าเข้ามา เมื่อเทียบกับสัตว์เดรัจฉานตัวนี้ ซุนเจียนนับว่าเป็นสุภาพบุรุษที่แท้จริง น่าเสียดาย ข้าไม่ได้มีบุญคุณใดๆกับเขาเลย แม้แต่ในใจข้ายังเคยดูถูกเขา ที่เขาละทิ้งข้า ก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล นี่คงเป็นโชคชะตาของข้า ทำไม ข้าพบว่าเจ้ามีบางอย่าง ที่ข้าชอบจริงๆ แกล้งทำตัวดีต่อหน้าผู้หญิง สาวงามทั้งสาม พวกเจ้าไม่รู้หรอก ก่อนหน้านี้เขาคุกเข่าบนพื้น ขอร้องข้าให้ไว้ชีวิต ถึงขั้นคลานลอดหว่างขาข้า เพื่อขอให้ข้าปล่อยเขาไป ช่างเหมือนหมาจริงๆ เลย บอกว่าเธออ้วนเธอยังหายใจแรงอีกมาลองแต่ฉันดูสิ มาตีฉันสิ ท่านพี่อย่าใจร้อนท่านจะบาดเจ็บนัก เมื่อกี้เธอคิดจะยุ่งกับภรรยาฉันใช่ไหม ฉันโอ้โห ท่านพี่หล่อมากฉันเหมือนจะตกหลุมรักเขาแล้วซุนเจียนให้เรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่อร่อยมากไม่ใช่ข้าวสารขึ้นราพวกนี้ที่จะเทียบกันได้ซุนเจียนเธอต้องการให้ฉันฉันต้องการเธอแล้วไงพวกเธอทั้งสามคนเป็นภรรยาของฉันฉันย่อมปกป้องพวกเธอแกเป็นตัวอะไรใส่หัวไป ไอ้ของไร้ค่าในเมื่อแกไม่ยอมรับไมตรีก็อย่าหาว่าฉันโหดร้ายแล้วกันเออโกไอ้ตัวนี้ยังกล้าเรียกคนมาอีกแค่แกไอ้ขยะนี่ยังคิดจะแต่งงานกับสามคนนี้สาวงามที่งามล่มเมืองให้ข้ารับช่วงแทนเธอ จัดการมันฉันอยากดูวันนี้ใครจะปกป้องแกได้ ฉันอยากดูว่าใครกล้าแตะต้องสามีฉันภรรยาเธอเท่มาก ยอดหญิงนักสู้โปรดไว้ชีวิตฉันไม่กล้าอีกแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงฆ่าเขาไปนานแล้วแต่ตอนนี้ฉันไม่อยากทำให้สามีมีปัญหายังไม่รีบไปอีกถ้าเธอกล้ามาหาเรื่องอีกฉันเจอเธอครั้งหนึ่งให้ภรรยาฉันตีเธอครั้งหนึ่ง ซุนเจียนเธอรอฉันก่อนพี่ชายแท้ๆของฉันเป็นเจ้าหน้าที่ในศาลอำเภอเธอทำให้ฉันโกรธเธอตายแน่มาเธอยืนต่อหน้าภรรยาฉันแล้วพูดมาเธอ ฉันทำให้เธอมีปัญหาไม่เป็นไรรับมือกับทุกสถานการณ์พร้อมรับมือทุกปัญหาบัณฑิตชาวบ้านนอกคนหนึ่งกลับพูดจาเป็นคำเป็นกลอนได้ ความสุขนี้มันมาอย่างกระทันหันเกินไปยังต้องรีบเพิ่มความรู้สึกดีๆแลกของรางวัลถึงจะเอาตัวรอดในยุคสับสนได้เวลาก็ไม่เช้าแล้วภรรยาทั้งหลายพักผ่อนเร็วหน่อยคืนนี้พวกเราสามคนนอนบนเตียงเธอนอนพื้นถ้าเธอกล้าทำอะไรฉันจะให้จือเจี้ยนจัดการเธอเมื่อกี้เธอก็เห็นแล้วว่าเธอเก่งแค่ไหนมีสามคนอยู่ด้วยภรรยาที่งดงามเหมือนดอกไม้และหยกมองได้แต่กินไม่ได้การปฏิวัติยังไม่สำเร็จสหายยังต้องพยายามต่อไปเจ้าอย่าได้กังวลข้าสุภาพบุรุษผู้มีคุณธรรมนอนหลับ กู้จือเจี้ยนลงมือช่วยสามีสามีต้องดีกับนางมากขึ้นแน่ข้าต้องกล้าหาญมากกว่านี้ต้องทำให้สามีพอใจถึงจะได้ผล หญิงสองคนนี้ คนหนึ่งสามารถปกป้องซุนเจียน อีกคนสามารถออดอ้อนและทำตัวน่ารัก มีเพียงข้าที่ทำอะไรไม่ได้เลย วันหน้าหากเขาจะอยากฆ่า จะทำอย่างไรดี หรือว่าข้าก็ต้องกล้าหาญขึ้นบ้าง หญิงคนนี้อยากแย่งความโปรดปรานจากข้า ในยุคสมัยที่วุ่นวายนี้ การได้พบชายเช่นซุนเจียน นับว่าเป็นเรื่องยากยิ่ง หรือว่าข้าก็ สามี วันนี้เป็นวันแต่งงานของเรา คืนเข้าหอ ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนดี ข้าก็อยากทำหน้าที่ภรรยาให้สมบูรณ์ แบบนี้ไม่ดีใช่ไหม สามี พี่สาวทั้งสองยังหลับอยู่ แบบนั้นไม่สะดวก ตอนนี้ข้าทำได้เพียงอยู่กับเจ้าแบบนี้ เจ้าจะไม่โกรธข้าใช่ไหม ความจนคือบาปดั้งเดิม บ้านของเจ้าของเดิมมีเพียงห้องเดียว หากเกิดเสียงดังขึ้นมาในอีกสักครู่ ปลุกพวกเธอสองคน ความประทับใจต้องลดฮวบลงแน่นอน กลับกลายเป็นเสียมากกว่าได้ เพื่อพิจารณาในระยะยาว ฉันทำได้แค่ทนไปก่อน เจ้าโง่ ฉันจะโทษเธอได้ยังไงกัน พวกเราได้รู้จักกันในสถานการณ์แบบนี้ พวกเธอไม่เต็มใจ มันเป็นเรื่องปกติมาก รอจนกว่าจังหวะจะเหมาะสม ฉันจะจัดให้พวกเธอ งานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุค ท่านพี่ช่างดีจริงๆ การได้พบกับท่าน คือโชคดีที่ฉันสั่งสมมาหลายชาติ ตรวจพบค่าความประทับใจของชูชิงเฉิง ถึงระดับ สี่สิบ สามารถรับรางวัลได้อีกครั้ง ภรรยาน้อยของฉันคนนี้ ช่างมีประโยชน์เกินไปแล้ว ดูเหมือนว่าทุกครั้งที่เพิ่มค่าความประทับใจ ยี่สิบ จะสามารถจับรางวัลได้หนึ่งครั้ง ฉันต้องวางแผนเจาะลึกกับภรรยาน้อย นางแทบจะเป็นเครื่องพิมพ์ค่าความประทับใจที่เดินได้ ภรรยา เล่าเรื่องในอดีตของเธอให้ฉันฟังหน่อยสิ ฉันเกิดที่ครอบครัวที่ร่ำรวยในแถบเจียงหนาน ครอบครัวของฉันทำธุรกิจผ้าไหม มีบุคคลสำคัญ หมายตาเทคนิคการทอผ้าของครอบครัวฉัน จึงปั้นเรื่องกล่าวหาบิดาของฉัน ขังไว้ในคุกหลวง สุดท้ายคนในครอบครัวกว่าร้อยชีวิต ยกเว้นข้า ถูกช่วยไว้โดยบุคคลลึกลับคนหนึ่ง ส่วนคนอื่นๆล้วนตายในคุกอย่างอนาถ ภรรยาอย่าร้องไห้เลย ข้าสัญญากับเจ้า ข้าจะล้างแค้นแทนเจ้าให้ได้ ให้ขุนนางชั่วนั่นชดใช้ด้วยชีวิต เจ้าจะแก้แค้นแทนนางหรือ เป็นอีกวันที่เต็มไปด้วยพลัง เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้ว วัวเหลืองของเจ้าถูกฆ่าแล้ว ทรัพย์สินชิ้นเดียวของเจ้าของเดิม ก็คือวัวเหลืองแก่ตัวหนึ่ง เมื่อไม่นานมานี้ ให้ชาวนาเฒ่าหลี่หยางยืมไป เพื่อไปไถนา ใครเป็นคนฆ่า ข้าคือซุนห้าว เช้านี้ข้าพาวัวเหลือง ไปไถนา ซุนห้าวไม่รู้เป็นอะไร เหมือนคนเสียสติ วิ่งชนวัว แล้วยังบอกว่าวัวเหลืองชนเขา สุดท้ายเขาก็ใช้มีดเล่มหนึ่ง แทงวัวจนตาย ซุนห้าวคนชั่วนี่อีกแล้ว เจ้ารีบไป เอาวัวเหลืองกลับมาเถอะ ยังพอกินเนื้อได้อีกสักสองสามคำ ถ้าไปช้า ก็จะไม่เหลืออะไรเลย เขาอยากตายข้าก็จะช่วยให้สมใจ อย่า อย่า เจ้าอย่าไปเด็ดขาด ซุนห้าวกับซุนหูเป็นพวกเดียวกัน ซุนหูเป็นหัวหน้าทหารของทางการ เจ้าไม่ควรไปยุ่งกับพวกเขา ท่านพี่ตั้งแต่โบราณชาวบ้านไม่ควรสู้กับทางการ ท่านอย่าไปเลยจะดีกว่า ใช่แล้วทางการในพื้นที่นี้ ชอบรีดเลือดรีดเนื้อชาวบ้านที่สุด หากท่านไปครั้งนี้ เกรงว่าปัญหาจะใหญ่โต ช่างขี้ขลาดเสียจริง เจ้าอย่าได้พูดเด็ดขาดว่าข้าเป็นคนบอกเจ้า ทางการนั้นยุ่งไม่ได้จริงๆ แต่ข้ามีระบบช่วยเหลือ จัดการพวกเขา ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร หากสามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างสมบูรณ์ ยังสามารถทำคะแนนในสายตาของสามภรรยา เพิ่มความประทับใจได้อีก ระบบค่าต้องการสุ่มรางวัล เพิ่มค่าความสามารถด้านการต่อสู้ ผู้ใช้งานได้รับชุดวิชาปาจีฉวน ได้ฝึกฝนจนชำนาญสำเร็จแล้ว ฝังลงในสมองเรียบร้อย ค่าความสามารถด้านการต่อสู้เพิ่มเป็น หกสิบแปด ในโลกปัจจุบัน ค่าความสามารถด้านการต่อสู้ของคนทั่วไปสูงสุดคือ แปดสิบ ระบบนี้สุดยอดจริงๆ ตอนนี้ข้ารู้สึกว่าพละกำลังของข้าช่างมหาศาลจนสามารถฆ่าวัวได้ตัวหนึ่ง อดทนไม่ไหวแล้ว ข้าไม่จำเป็นต้องอดทนอีกต่อไป พวกท่านทั้งสามโปรดรออยู่ที่นี่ ข้าจะไปไม่นานแล้วจะกลับมา ก็ไม่เลวนัก มีความกล้าหาญอยู่บ้าง ก่อนหน้านี้ข้าดูถูกเขาไปหน่อย ความประทับใจนี้ก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่หรือ แต่ทว่า ดูเขาช่างอ่อนแอเหมือนจะปลิวไปกับลม อย่าไปตายข้างนอกล่ะ เจ้าอย่าเพิ่งพูด วัวแก่ตัวนี้ผอมไปหน่อยก็จริง แต่เอามากินแกล้มเหล้าก็ยังดีอยู่ ทุกคนกินกันให้เต็มที่เลย ถ้าจะโทษ ก็โทษวัวแก่ตัวนี้ ที่มันไม่มีตา ชนใครไม่ชน ดันมาชนคุณชายสุน คุณชายคนนี้เป็นคนที่สัตว์เดรัจฉานจะมาชนได้หรือ ใช่ไหมพี่ชาย วัวตัวนี้เป็นของซุนเจียน บ้านเขายากจนข้นแค้น พ่อแม่ก็อดตาย วัวตัวนี้คงเป็นชีวิตของเขา อย่าให้เขามาหาเรื่องเจ้าทีหลังล่ะ เจ้าก็ให้ค่าคนไร้ประโยชน์คนนี้เกินไป เจ้าคิดว่าเขาเป็นอู่ทรงหรือไง ด้วยร่างกายเล็กๆของเขา เขาแค่เดินเข้ามา เห็นข้าก็ต้องคุกเข่าเรียกข้าว่าท่าน ซุนห้าว ข้าจะเอาชีวิตสุนัขของเจ้า ชดใช้ชีวิตให้กับเจ้าเหล่าหวงของบ้านข้า